วันนี้นะคะกวางจะพามาดูเคล็ดลับนะคะ ที่หลายๆคนนะคะไม่เคยรู้นะคะ เพราะว่าวันนี้กวางมาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยนะคะ กวางคิดว่าสาวกนะคะ ในเรื่องกลิ่นเรื่องความหอมเนี่ยไม่ควรพลาดค่ะ ซึ่งวันนี้มีอะไรบ้างก็ติดตามกันได้ค่ะ คลิปนี้ กวางเอาภาพรวมบรรยากาศในงานมาฝากนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยเราก็มาเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆกันก่อนนะคะ วันนี้มาคอนเซปต์ที่ว่า Clean Beauty ค่ะ โดยเขาจะให้อุปกรณ์นะคะในการทำ ดี ไอ วาย มานะ บรรยากาศในการเวิร์กช็อปนะคะ เป็นกันเองมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรเองนะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานคนอื่นๆนะคะ เขาจะสอนเทคนิคแบบสามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ หลักนะคะ เราก็จะเรียนกันสครับมือ โฟมล้างมือ เซรั่มทามือนะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องการผสม น้ำมันหอมระเหยนะคะ โดยส่วนตัวนะ เราเป็นคนที่แบบว่าใช้ตลอดแล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้ในด้านนี้นะคะ การเรียนคอร์สเนี้ยทำให้เราได้แบบเจาะลึก detail นะ กลิ่นแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา mood and tone ไหนนะคะ มันก็ทำให้แบบเปลี่ยนบรรยากาศ เรื่องกลิ่นต่างๆเนี่ยก็มีผลต่อฮอร์โมนของเราด้วยนะคะ และนี่นะคะเป็นตัวอย่างน้ำหอมนะ ที่กวางคิดว่าแบบเออหอมโดนใจกวางนะคะกะว่าจะเลือกมาสักสามหรือสี่ตัวนะคะ เอามา mix กันให้มันแบบว่ากลิ่นมันกลมๆ balance balance นะคะ แล้วก็ใช้แล้วแบบเออรู้สึกดีนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่ากลิ่นที่กวางเลือกอ่ะจะเป็นยังไงค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ได้ทดลองทำนะคะ กวางจะบอกว่าขั้นตอนนี้กวางสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่มีพี่ๆทีมงานนะคะ คอยช่วยเหลือทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุก product สามารถใช้งานได้จริงค่ะ กลิ่นก็ไม่แรงไปนะคะ texture นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างมือนะคะ ที่ฟองนุ่มล้างออกได้ง่ายค่ะ หรือสครับขัดมือนะคะ ที่ความหยาบกำลังพอดี ไม่หยาบจนเกินไปนะคะทำให้ไม่บาดผิวเราค่ะ สุดท้ายคือเซรั่มทามือค่ะ ตัวนี้นะคะเนื้อเกลี่ยง่ายมากๆ เป็น texture ที่กวางชอบมากๆด้วย กวางอยากจะบอกนะคะว่าเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ดีเลยนะสำหรับสาวๆนะคะที่อยากจะแบบว่าเออทำครีมใช้เองนะคะ แบบฉบับ ดี ไอ วาย ค่ะ หรือใครนะคะที่คิดว่าจะเป็นแบบสตาร์ทอัพนะคะ อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ อาจจะแบบว่าเออเริ่มต้นเนี่ยลงทุนน้อยหน่อยนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ก็กวางดูคอร์สคร่าวๆแล้วนี่ก็คือโอเคนะ สู้ราคาไหวนะคะ รวมถึงที่นี่มีบริการดีมากนะคะ จะช่วยแบบว่า support นะคะ ให้แบรนด์ของเราเนี่ยไปต่อได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ กวางแนะนำที่นี่เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กวางก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย